นิ่ใหญ่หักเรื่องหมอละซุ่มหัวใจบทประพันธ์โดยทองสายเซฐิพนตอนทีซองแต่ว่าก่อนทีตาคอยจะได้รับปิดสนิทไปนั้นทันได้นั่นเองก็มีเสียงห้องให้คำขวรเป็นเสียงทีเยือกเย็นที่สุดดังมาแต่ภาษาทคอยกวนกวาวใจลุกๆุกนางๆางยานว่าสิมียังเกิดขึ้นกับไซยฝนคนหักของคอย แล้วค่อยก็ถทนฝังเสียงนั้นต่อไปพอได้อีกแล้วจึงได้ตัดสินใจมุ่งหน้าไปที่าัสศาสดังกล่าวค่อยพยายามลบลีดจากสายตาพอคนหับสซจำนวนลวงไล่ได้อย่างวุดปิดและสุดท้ายค่อยก็สามารถขึ้นไปหออเหือนสั้นที่สี่ซึ่งเป็นบอนชีซ่อไมลูกนั้นได้กักขังไซฟนเอาไว้ในห้อง และเสียงห้องให้ดังกล่าวก็แหงขึ้นสักใสสักใสค่อยแหงตกใจจึงหีบกล่าวค่าเข้าไปหน้าประตูห้องที่มีเสียงดังออกมาค่อยตกสงเสงอทันทีเมื่อเห็นซ่องไมลูกนั้นกำลังเอาเซเคียนสายฝนจนเทิงคันเลือตกอย่างออเข้าเจ้าจับใจว่านางลักไปห้าคอยเห็นตามตาจังสี ต่อให้เอาซ้างมามัดมาถึงค่อยไว้ก็คงอยู่ดอกค่อยแลนเข้าไปยูซ่องไมลูกนั้นจนสุดแหงเหตุให้ถังซ่องไมลูกล้มปางงานกองกันอยู่กับพื้นพอแต่ถังซ่องเลี้ยวเฮนคอยความโกดแขนของเขาก็เพิ่มทวีขึ้นอย่างหุนแหงปานกับหดน้ำมันใส่ก่องไฟปานได้ปานนั้น ค่อยแลนเข้าไปโจมเอาไซฟอนที่กำลังนอนฟูมเลือดอยู่นางห้องให้จนน้ำตาแทบจะเป็นไส้โลหิตและทันทีที่เห็นหน้าค่อยนางก็เสาวห้องให้พร้อมถังโอบกอดค่อยไว้อย่างแน่นคือกันกับว่าบอดได้พบกันเป็น10บสปีเอาโลดทันได้นั้นเสียงที่แข้งกระด้างก็อซาดเข้ามาเต็มสองหูค่อยว่า บักกาดำบักมาขี้เหือนมึงอย่ามายุ่งกับลูกซากูมึงสิไปไสละไปแต่นี้ต่อไปมึงอย่าได้มาเยียบเหินกูได้คาดเมียทานเช็ดที่เวา้าพร้อมทางสั่งลูกน้องให้มาลากค่อยออกไปนอกภาษาศเหือนคองเข้าเจ้าแม้ลูกบใบ้ไอ้ไผวันไปใส้ลูกฮักเพินินคันเพิินไปลูกก็สิไปคือกัน สายฝนวาเชียงเขือยาวปนกับเชียงห้องให้เออมึงยักอดตายมึงก็ไปรถขันมึงก้าวข้าวออกไปจากเืินนี้แล้วบต่ตองมาเอิ้นกลัวแม่อีกต่อไปนั่นคือคำสั่งเด็ดขาดจากผููเป็นแม่สายฝนห้องให้ทำไห,ห้แล้วก็เงียบไปแบบขนใสความคิดจากนั้นก็มีเชียงดังขึ้นมาท่ามกลางความสงบเงียบว่า ตกลงคันแม่ต้องการแนวนั้นลูกก็สิยอมหับมันให้ได้ไปไอ้แพวันน้องสิไปอยู่นำไอ้เทิงว่าจะต้องอดตายน้องก็จะน้อมหับมันถ้าหากเป็นลิขิดจากสวรรค์ซองเฮาก็สิคอยอุ้มสู่กันไปนี่คือคําวเาที่สาฟฝนกล่าวออกมาค่อยหูสึกสาบซึ้งในน้ำใจอันเด็ดเดียวนยแน่วแน่นข้องนาง โอ้แม่ดวงแซอมอนขออไอเอ๋ยเจ้าสร้างเป็นยอดยิงในดวงใจไยแทๆ้ๆสัตว์นี้คันไอหักสิพอมีคู่ครองนําเข้าก็คงจะเป็นน้องคนเดียวเท่านั้นแหละน้องเอ๋ยแต่ถ้าหักว่าบุญไอฮักบอฮอดยอดไอฮักบอทึงไอสิข้อของโซส่วนนิรันดอน,น้องเอ๋ย นี่คือคำเม้าทีค่อยลำพันออกมาอยู่ในใจสัวขณะนั้นจากนั้นค่อยจึงขาวออกมาว่าอายบอสามารถห้าเลี้ยงน้องได้ดอกอายเป็นคนจนบออาดเอื้อมือดึงนางฟ้าจังน้องมาตกตานำอายได้่อยให้น้องจงอยู่ทีนี้ต่อไปอยู่กับพอกับแม่กับเอื้อ,อยังมีความสุขท้อ สา์แล้วเหาคงสร้างบุญนำกันน้อยจึงเหตุให้เหาต้องพบกับการจากหลาจังสีนางห้องให้ฮำหายซักไซแล้วเลียวเบิงนาคอยพร้อมแกงหัวไปมาเสื่งภาพนั้นมันเห็ุให้ค่อยเกือบใจขคาตายอยู่ตรงนั้นเองเข้มแข้งไว้ภัยวันเอ้ยคันมึงฮักนางจริงมึงควร เข้มแข็งและบุควรที่จะพานางไปตกละกรรมลำบากอยู่โลกภายนอกคอยเว้ากับตัวเองอยู่ในใจจากนั้นค่อยก่อนอย่างนี้เมือ่อไซฟอนเห็นค่อยเป็นเช่นนั้นนางเทิงคันสลบสไลายล,ลงไปกับบ่อนค่อยใจแข็งบอ่อเลี้ยวล่างกลับไปเบงึงแม้แต่เซียววินาทีเฮ็ดคือกับว่าบ่อไ้อะไรใหญ่ดีกับนางจากน้อยเลย โอ้แต่ไพซิหูเดว่าน้ำตาของลูกผู้สายมันจะไล่ออกมาจังสีขณะที่ค่อยกาวข้าออกจากหน้าห้องห้องหนางน้ำตาของคอยกอลังไล่ลงมาเป็นทรายๆคือกับวบามันได้เก็บกดไว้เป็นหมืน่นหมื่นปีพุ่นแหละค่อยตัดสินใจกลับไปห้าพ่อแม่ แต่ว่าระยะทางที่จะไปห้าบ้านค่อยนั้นมันไก่เชนไก่เพราะว่าอยู่คนละเมืองกันต้องใช้เวลายางผ่านป่าโคกดงหน้าเป็นชิบกัวมือจึงหอดซัมบพอห้นทางยังเป็นห้นทางที่เปียวบ่ค่อยมีคนเทียวทางมีแต่พวกพอค้าที่มักออกเดินทางไปค้าคายต่างเมืองเท่านั้นและที่น่าว่าเสียวกว่านั้น ก็คือเขตนั้นเป็นเขตที่มีพวกโจรปุ้นสะดุมอาศัยอยู่ลายก่วามูเทิื่องยางได้กต็ตามคอยต้องได้ใส่เส้นทางนี้เพราะบม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้วอีกอย่างหนึง่งคนจนมีแต่เสื้อคาดขิงจังสีคงบม่มีไพดอกสีมาปุ้นคันยังซีมีโจรมาปุ้นมาจีก็คงจะเป็นโจรพี่บาเท่านั้นแหละ คิดได้จังซีค่อยก็เริ่มออกเดินทางไปและก็เดินทางไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆวันแล้ววันเล่าทำบอนได้ก็นอนบอลหันแปดมือผ่านไปด้วยดีบอมีเหตุการณ์ยังเกิดขึ้นกับคอยมื้อที่เกา่าล่างจากจีมันต้นกินแล้วค่อยก็เดินทางต่อไปย่งางไปเรื่อยๆในขณะนั่นเอง คอยสังเกตเห็นเศษเครื่องของแตกกระจายฟ้งตามแขมทางภาพดังกล่าวเหตุให้คอยคนนาวลุกจอจีปานคนบงเลยทีเดียวคงบ่มียังดอก่อยพยายามปอบใจตัวเองแล้วก็ฟื้นยางต่อไปยางไปได้ส่วขณะหนึ่งทันได้นั่นเองก็มีเสียงที่แข่งกระดงัง และเสียบคาดดังขึ้นข้างหูค่อยว่ะยุดมึงแมนไพามาเหตุยังแถวนี้ค่อยตกใจจนตัวแข้งเว้ายัางบออกหลังจากรวบรวมสมาธิแล้วค่อยก็ค่อยๆหันหน้าไป้าเสียงดังกล่าวภาพที่เห็นก็คือมีซายวัยกลางคนหูพางใหญ่สูงผิวดำคำ มีนวดมีเขาายาวลุงลังในมือชื่อดาบที่มีคาบเลือดติดอยู่สายตาแหลมคมปานสายตาพญานานซีที่จับจ้องเงืออันอ่อนแอข้องมันค่อยบอกกาหอดชีบิงหน้ามันจึงไดแตกก่ก้มลงพื้นดินมึงโหแต้กว่ากูท้ามมึงคือบอ,อบมันแพทย์เชี่ยงใสค่คอยคอย ออกชักเมืองสุมพรมาและกำลังห8าพอแม่อยู่เมืองปากข่าพุ้นค่อยตอบมันด้วยน้ำเสียงทีสันเขือฮอฮอฮอมึงคิดว่ามึงยังสิมีโอกาสกับบ้านอยู่วะบักน้อยมึงมีเงินคำติดโตท่อได้เอาออกมาให้กูเดียวนี้มันคูค่อย ค่อยก็เลยตอบมันไปตามความจริงว่าโอ้ไอมาฮ้าจนเอ้ยค่อยบ่มีเงินขำยังนอคค่อยเป็นเพียงเด็กน้อยจนจนผู้หนึ่งเท่านั้นมันบ่เสือก็เลยเข้ามาค้นตัวค่อยเมื่อบอรัยยังมันก็เลย ดึงแขนค่อยและพาตัวค่อยไปมอบให้หัวหน้ามันอยู่ทีคขายสุม่มโจรซึ่งตั้งอยู่ใจกลางป่าเข้าวงกดนั่นเองเมื่อมาฮอดพวกมันก็เอาค่อยไปข้างอยู่คุกไหมที่แน่นหน้าในคุกนั้นมีตาเท้าผู้หนึ่งพมยาวปกหน้าปกตากำลังนอนสลบหน้าฟุบพื้นดินอยู่ คอยเข้าไปอยู่ในคุกประมาณ30นาทีตาเท่านั้นก็หูเมื่คขิงเหล่าห้องขางยักกินน้ำบังเอิญในท่งค่อยพอดีมีบังน้ำอยู่ค่อยก็เลยจกเอาบังน้ำนั้นยืนให้เหล่าทันได้นั้นก็มีเสียงทีคุ้นๆดังขึ้นว่าไพวันแมนบบไพวันลูกแมนบบ คอยตะลึงงันกับเสียงดังกล่าวที่กระทบเข้าโซตประสาทหูเมื่อเลี้ยวเบิงคักจึงหัวเป็นพอเลี้ยงค้องตนเองแน่นอนทานเรษที่คำล้านนั่นเองคอยบอตอบหลาวแต่ว่าน้ำตาของคอยได้ทางเทออกมาแทนคำตอบพ่อบุญธรรมเข้ามาโอบกอดคอยด้วยความทนุถนอม จากนั้นลาวจึงท่ามค่อยว่าเป็นยังลูกคือทึกพวกโจรจับมหมาฮอดผีแล้วครอบขวบัวพอเดเป็นแนวไดค่อยจึงในลาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ตนจนจบให้ลาวฟังแล้วค่อยก็ท่ามเลาวคืนไปว่าแล้วพอเดเกิดยังขึ้นจึงทึกกักขังจังสี ท่านจึงได้เล่าว่าในขณะที่ตนกำลังกลับจากไปค้าก็ทึกพวกโจนลัดปุ้นกลางทางและจับตนมาขัางเพื่อทีจะฆ่า้ังเวยเจ้าแม่ข้องเข้าในมืออื่นนี้ค่อยจึงออกคำคิดคำเห็นว่าคันสันลูกจะข้อเอาตัวเองไป้ังเวยแทน แล้วจะข้อห้องให้เพิ่นปล่อยตัวพอไปเบิงคือว่าข้อสเสนอของคอยจะเป็นข้อสเสนอที่ดีแต่ว่าทานเซตที่เพนบ่ยอมเด็ดขาดแถมเพินอยัางว้าต่อไปว่าพอนี้ก็แก่เท่าแล้วให้พอตายดีกว่าส่วนลูกอย่างนุ่มอย่างน้อยคนรสิมีชีวิตอยู่ต่อไปและพอข้อห้อง ให้ลูกจงดูแลไซฟอนแทนพอแดหลังจากที่พอตายไปแล้วค่อยก็เพียงแต่ตอบตกลงให้ทานดีใจเท่านั้นเมื่อทานเว้าจบเพราะว่าในใจค่อยคงซิบบปลอยให้ทานตายอย่างแน่นอนในค่ำคืนนั้นค่อยได้เสื้อหลับไปโดยบบหูสึกตัว่บห้ว่หลับไปตอนได พร้อมกับลมให้ใจสุดท้ายก่อนตาจะหลับจำได้ดีว่ายอมแพ้ต่อโศกสตาแล้วก้มหน้าหับความตายเมื่อหงสามือต่อไปคืบขานเข้ามาทึงสุดท้ายฟ้าก็เข้าค้างคนดีเพราะว่าหงสามือต่อมาซึ่งเป็นมือชีพพวกโจรจะทำการสร้างห้านพวกคอยเพื่อสร้างเวจเจอมแม่คองพวกหมันนั้น พอดีมีกลุ่มทาหารจำนวนล่วงไล่ได้ยกกำลังเข้าไปป้าป่ากวาดล้างพวกโจนป่าอยู่ที่นั้นจนแลกแล้วแตกกระจายไปพอภัยพอมันเป็นอันวา่ทาทังซ่องพอลูคของพวกค่อยได้รลอดตายมาอย่างวุดวิดจากนั้นทานเช็ดที่จึงข้อให้ค่อยไปอยู่นำอีกพร้อมทางจะยกสายฝน ให้เป็นครูของเธอค่อยจะแส้ดดีใจแต่ก็เป็นห่วงผู้เป็นพอและแม่ฉะนั้นคอยจึงได้ตัดชิ้นใจครอบหลาทานเช็ดที่โดยอ้างว่าขอกลับไปเยี่ยมพอแม่ก่อนแล้วจึงจะพาพวกเพิ่นไต่มัดแค้นเอาลูกสะพ้าย้องเข้าพร้อมกันเลยเมื่อทานเช็ดที่ได้ยินดังนั้น กอบออาจจะหยุดยัางค่อยไว้อีกต่อไปจึงตามใจค่อยและค่อยก็ออกเดินทางล่ำลาทานเซ็ดที่ต่อเป็นเวลาหกมื้อจึงหอดบานค่อยยางขึ้นขั้นใดย่างค่อยๆในใจก็คิดสงสัยอยู่ว่าเป็นยังเหือนข้องตนคือเงียบสงัดแท้ พอแต่ก้าวข่าเข้าไปจึงหูว้ว่ามันกลายเป็นเฮือนห้างไปแล้วค่อยตกใจลายจึงฮีบแลนด์ลงเฮือนเพื่อมุ่งหน้าไปทีทงหนาระหว่างทางที่ค่อยจะไปทงหนานั้นได้พบกับดุงบุญที่เคยเป็นเพื่อนสนิทของพ่อแม่อยู่ที่บ้านนั้นค่อยจึงฮีบท่ามเพินไปวา่าพ่อแม่ตนอยู่ไซ และคำตอบที่ค่อยได้ยินจากปากลุงบุญมันเป็นสิ่งที่โหดหายที่สุดสำหรับชีวิตค่อยคำว้าข้องลุงเหตุให้มากเข้าใจข้องค่อยเกือบหยุดเต้นไปโดยทันทีหลาวกาวาโอพ่อแม่ลูกตายเบื่อเหตุไปตั้งแต่ปีก่อนพุนเล วินาทีนั่นเองค่อยเกลือบเป็นลมพับลงกับทีเขาอ่อนหอยแหงค่อยสุดโตลงข้างถนนทีจะไปห้าทงหนาและวรู้สึกว่าโลกทางใบมันได้สิ้นแสงสว่างไปโดยสิ้นเสิงค่อยสุดตัวพับลงนางข้างถนนคือกันกับขนทีให้วิญญาณ mm e...